สวัสดีครับพี่น้อง มาฮอดจอดถึงแล้วครับ นี่ครับทางเข้างานครับ ติดถนนใหญ่นะครับ ลานจอดกว้างนะครับ ลานจอดรถกว้างขวางครับพี่น้อง อันนี้คืองานเราคืนสุดท้ายนะครับ 28 ถึง 3 นะครับ คืนสุดท้องน้องสุดท้ายนะครับ สำหรับงานเราวันนี้ อากาศครับ นี่ครับ มีคนยังกัน มีคนโบกอยู่ครับ คนโบกอย่างนี้นะครับ โอ้ย ฮ่มไม่พอเลย กางฮ่มขวางทางแท้เนาะ ปิดทองนะครับ วัดโคกหินตั้งนะครับ
สาธุ สาธุ ลูกหลาน ย่าหรือยาย ย่าครับ เดี๋ยวย่าให้น้องวัวลูกไป รถหมอลำมาแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ เคลียร์พื้นที่ด้วยนะครับ รถที่จอดขวางอยู่ รถเจ้าหน้าที่หมอลำเข้ามาแล้ว เพชรบ้านแพง หมอลำคณะเกียรติเอก ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ
โอ้สนามกว้างมากนะครับของกินของใส่เต็มเลยครับพี่น้อง มาถึงแล้วนะครับ2 คันนะครับ
เป็นเวทีหรือกำแพงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับฮะ
เวทีเนี่ย
เวทียังมาไม่ถึงครับ
อันนี้อะไร
ไอ้รถคอสตูมครับ รถขน
หน้าเวทีจะอยู่นี่
อยู่ตรงไหนครับ
หน้าเวทีหันหน้ามานี่ เวที
หันตรงนะหันตรงใช่ไหมครับไม่ได้หันเฉียงนะ
ใช่
หันตรงมานี้เลย
ใช่
ไอ้ที่ปักไปคืออะไรครับ
หน้าศูนย์กลางเวทีศูนย์กลางเวทีปักไว้อ่ะ
อ๋อ ครับ ถึงกลางเวทีใช่ไหม
ใช่
คือหน้าเวทีถึงไม่ให้เลยอย่างนั้นหรือว่าไง
ใช่
ไม่ให้เลยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ อยากพาไปลองไปเบิ้งครับ
เดี๋ยวเพื่อนมาข้างหลังประสานเข้าด้านนู้นเลยเด้อ ช่องนู้นเลยจากทางเข้าใหญ่ประมาณ 500 เมตร
ครับครับ ครับผม
เข้ามานี่มันยาก
ใช่ยากครับติดร่มครับเมื่อกี้คันมาถึงก่อนก็ไม่บอกนะครับว่าเข้าทางไหนเนาะ ครับพี่น้อง จอดถึงครับลานกว้างขวางครับ มาถึงแล้วนะครับ2 คัน 3 คันนี่นะครับพี่น้อง วัดโคกหินตั้งนะครับพี่น้องมื้อนี้ครับ รอของเราก็มาถึงคันที่3นะครับ พี่น้องไปเบิ้งมือครับ งานปิดทองนะครับพี่น้องแรกจะได้เฮ็ดบุญครับทำบุญครับงานปิดทอง ปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับ ที่วัดโคกหินตั้งนะครับพี่น้อง โอ้บรรยากาศภายในงานคึกคืนครับ มื้อแลงนี่คาดว่า
เอามาจากไกล
คนเต็มสังกะสีแน่นอนครับมื้อแลงนี่ครับ
โอ้คนจะมาไปได้ คุณ
เพราะว่าเดินกว้างๆนี่
แม่ยาย แม่ยา
น่าจะหมดมาหมดชัยภูมิเลยนะครับ
โอ้ยลูกหัวแล้วแม่ยายเด้อลูกหัวลูก
เพราะว่า โอ้ยอุโบสถผลงามงามครับพี่น้อง
ทาง เปิดไปการไปกันได้ไม่เวทีกันเอาคุณแม่
ครับ
คุณแม่เอาผ้าคลุมหัวอยู่เอาคุณพ่อ มาทางนี้เด้อคุณแม่ มาทางนี้ก่อนมาฝ่ายผูกแขนกันครับ
บรรยากาศ ดีครับ
วันนี้กองการก็ความเสื้อเสียขาว
งานครับงานปิดทองนะครับ
นะ
คืนสุดท้ายนะครับปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับวัดโคกหินตั้งนี่ครับพี่น้อง
พุทธังใส่ผู้ละแม่เด้อโอ้ยเป็นบุญตาวัฒนาหน้าที่เพื่อเป็นตามสภาพทางชีวิตพ่อกันนะครับ นี่เราคือปัญหาบุญกันโยมแม่
ทองฝังลูกนิมิตครับขอบคุณครับขอบคุณ
ขอให้บุญวาสนาท่านอายุมั่นขวัญยืนด้วยแม่เด้อขอให้
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะครับพี่น้อง
เรื่องมาก นี่เราโอ้ยมาจากไทยเราเลยว่า
นี่ครับ
เป็นคนใจบุญแท้น้อง
ถึงแล้วนะครับ
สุขีจิตตังสุขีตาปามุลตาเจ้าตาโลกตาวัตโยโนโนขับพลัง มาจากไทยเราไม่ไง ที่จิตตังมาไทยเราไม่ไง
นี่ฮะผักปลาเนี่ยครับ
สาธุ
ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เอา